ตอนเมื่อชุมชนคือเพื่อนดีดูแลใจ ว่ากันว่าชุมชนเป็นสถานที่ที่กลุ่มคนมาอยู่รวมกันในเขตเดียวกัน หรือบริเวณเดียวกัน มีวิถีชีวิตที่คล้ายๆกัน อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นสังคมขนาดเล็ก และมีผลประโยชน์ร่วมกัน ณ ชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่ง ในเขตภูมิภาคตะวันออก มีครอบครัวที่สนิทกันมากๆอยู่3ครอบครัว ได้แก่ ครอบครัวอี้ ครอบครัวเอ้อ และครอบครัวของซาน อาศัยอยู่ร่วมกัน ในทุกๆวันทั้ง3ครอบครัวจะทำอาหารมาแบ่งปันกันอยู่เสมอ ครอบครัวอี้มีสวนผลไม้ ทุกๆฤดูผลไม้จะนำผลไม้ที่เก็บเกี่ยวมาขาย และแบ่งให้เพื่อนบ้านอยู่เสมอ ครอบครัวเอ้อทำประมงและแปรรูปอาหารทะเลขาย ส่วนครอบครัวของซานเปิดร้านอาหารตามสั่ง ขายกับข้าวให้กับคนที่อยู่ในชุมชน มีอยู่วันหนึ่ง ครอบครัวซานไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด และถูกโจรขึ้นบ้าน ครอบครัวอี้และเอ้อจึงช่วยกันไล่จับโจร และมีวันต่อมา พายุฝนฟ้าคะนองทำให้ร้านของครอบครัวซานถูกพายุพัดจนเสียหาย ครอบครัวอี้และเอ้อมาช่วยซ่อมบ้านจนบ้านนั้นซ่อมเสร็จโดยเร็ว อยู่มาวันหนึ่ง เศรษฐกิจผลไม้ตกต่ำ ผลผลิตล้นตลาด นายทุนกดราคา ราคาผลไม้ตก ครอบครัวอี้จึงเครียดมาก ครอบครัวเอ้อและซานจึงเสนอไอเดียนำผลไม้มาแปรรูป พร้อมทั้งหาแหล่งขายให้ ครอบครัวของอี้จึงกลับมามีรายได้ขึ้นอีกครั้ง เมื่อชาวบ้านเห็นครอบครัวเอ้อกลับมามีรายได้ จึงเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเอ้อ ทั้ง3ครอบครัวจึงชวนชาวบ้านมารวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชน และส่งออกสินค้าเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนในที่สุด สิ่งที่เป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้เมื่อคนในชุมชนร่วมกันทำด้วยสิ่งนี้ 1. สร้างความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ภายในชุมชน ความสัมพันธ์สามารถช่วยให้คนมีความพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น 2. กระตุ้นการทำงานร่วมกัน ชุมชนและสังคมทำงานร่วมกัน เช่น โครงการอาสาสนับสนุนชุมชน โครงการการศึกษา โครงการการป้องกันภัยพิบัติ รวมไปถึงโครงการพัฒนาท้องถิ่น 3. ให้ความช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน ชุมชนและสังคมช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน เช่น ช่วยเหลือในกรณีภัยพิบัติธรรมชาติ ช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉินทางการแพทย์ สนับสนุนคนที่อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน 4. สนับสนุนการพัฒนาท้องถิ่น ชุมชน และสังคม ช่วยเหลือการพัฒนาท้องถิ่น ส่งเสริมเพิ่มคุณค่าในพื้นที่ สนับสนุนธุรกิจท้องถิ่น และการฝึกอาชีพ ส่งเสริมความรับผิดชอบสังคม เรียนรู้และสร้างความรับผิดชอบ ช่วยเหลือคนที่อยู่ในชุมชนและสังคม ร่วมมือกันก้าวไปข้างหน้าได้อย่างดี เมื่อชุมชนคือเพื่อนดีดูแลใจ สายด่วนสุขภาพจิต 1323